สวัสดีท่านผู้ชมที่รักในงาน bonsai ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาทำการตัดกิ่งที่ได้ตอนไว้นะครับ ที่ผมได้ทำคลิปนี้ไปแล้วในเรื่องของกิ่งตอนมะเฟืองเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เพื่อนผมที่อยู่ทางปัตตานีนะครับ ก็ได้มาเยี่ยมที่นี่อีกครั้งนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เพื่อนก็จะมาดูว่ากิ่งที่เขาได้ทำการตอนไว้นะครับ ว่ามันออกรากกันหรือเปล่านะครับ วันนี้เราจะมาเช็คดูนะครับว่ามันออกรากหรือเปล่านะครับสำหรับกิ่งตอน3 เดือนที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ก็จะมีการตัดก่อนนะครับ ครับผมเราไปดูกันเลยนะครับ Gaji ke mana
Ni dah ton. Sebab halus saya.
ก็รู้สึกว่ามันจะยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่แคบนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ มันจะมีอยู่3ลำแล้วก็มันเป็นพื้นที่แคบระหว่างแต่ละลำนะครับ ตอนนี้ก็ตัดไปพลางๆนะครับก็3 เดือนผ่านไปนะครับ ก็ยังไม่รู้เลยว่ามันออกรากหรือเปล่า ที่เห็นรากนี้นะครับ ผมกับเพื่อนก็เอะใจอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าเป็นรากมะเฟืองหรือว่าเป็นรากวัชพืชที่มันงอกออกมาในถุงนี้นะครับสำหรับกิ่งนี้นะครับ ก็จะทำการตัดอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าจะลองไปปลูกดูว่ามันจะออกรากมาให้หรือเปล่านะครับ ก็มีอยู่2ลำนะครับ
Saya ni
ครับผมก็ตัดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
Ini dah.
อ๋อวะมุดเลยครับลำต้นก็จะแข็งๆหน่อยนะครับ
Okey,
ฮะ เนี่ย อ๋อ กับผมพอดีว่าเลื่อยก็ <laughs> ไม่ค่อยคมนะครับ <laughs> ต้องใช้แรงเยอะๆหน่อยนะครับ กับผมเพื่อนอยู่จังหวัดปัตตานีนะครับนี่ก็เป็นจังหวัดนราธิวาสนะครับ เป็นความรักใคร่ในงาน bonsai ก็เลยได้ทำการตอนไว้นะครับ <laughs> อุตส่าห์ นะครับอยู่ไกลตั้งปัตตานีมาถึงนราธิวาสเลยนะครับ ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆสำหรับวันนี้นะครับ เป็น เพื่อนที่เป็นคอเดียวกันนะครับที่ชอบบ bonsai ด้วยกันครับผม อีกนิดเดียวแล้วนะครับ โอ้tidak tak kerak tu welang alu welang tak uka. Aduh.
นี่ไง
Tulen ni. ครับตอนนี้ก็ อีกนิดเดียวแป๊บนึงนะ อิช ฮะขาดแล้วยังนิดเดียวเอ้ย อ๋อขาดแล้วขาดแล้ว <laughs> ที่ไหนล่ะ
นี่แหละ
ครับตอนนี้ก็หลุดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราหลังจากนี้เราก็จะได้ ดูนะครับว่ามัน มีรากออกมาหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ จะเปิดให้ พวกเราได้ดู พร้อมๆกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็จะเปิด จะกรีดถุงกันให้ดูกันนิดๆนะครับ เพราะว่าถ้าเปิดทีเดียวมันจะแตกนะครับ ก็ต้องค่อยๆเปิดดูนะครับ
Tak lebih kering tu. Dia.
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกก็เลย ลุ้นใหญ่เลยนะครับ
ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหม
รากของมันไหม
เออใช่ว่ะ
ฮะ
ใช่
ใช่ยังไงอ่ะยังไม่เห็น สุดเลยนี่
เดี๋ยว
เปิดอีกหน่อยได้ไหมนี่
ได้ เดี๋ยวดูก่อน นะ ได้นะ ได้ไหม
วิสปะให้ถึง
รากโยออกอ่ะ
เอ้ย ตรงนี้ตรงที่คว้านใช่ไหมเนี่ย ฮะ หรือว่าคว้านตรงไหน
นี่ตอนนี้นี่
อ๋อ
ออกแล้วนี่แบบ
ออกแล้วเหรอ
แล้วนี่ คุย
ขออีกนิดขออีกนิด
นิดได้
จะได้ดูการอย่างชัดเจนเลยนะครับ เพื่อเป็น ไว้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ
โอ้ยังมาเคยเอา ยังแห้งอ่ะ
จะได้มี กิ่งตอนมะเฟืองกันสักทีนะครับเพื่อนๆก็
เออใช่ว่ะ
จะได้
เออเยอะอยู่เลยนี่
ลองไป ตอนกิ่งดูนะครับ
อันนี้ก็ดีแห้งไง เราไม่รดน้ำเลยนี่
ครับผมตอนนี้ก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่า นี่เป็นรากมะเฟืองนะครับ ก็แสดงว่ามันออกมานะครับ เพียงแต่ว่า ดินมันแห้งนะครับเพราะว่าเพื่อนอยู่ที่ปัตตานีก็ไม่ค่อยมีเวลา
อืม อืม
มารดน้ำนะครับ
อืม
อาศัยแค่น้ำฝนอย่างเดียวแล้วก็
นี่นะ
ไม่ได้ทำรูด้วยนะครับ
เออ
อาศัยน้ำเข้ามาทาง ช่องนี้นะครับ
เออใช่แล้วแหละ
ดินก็เลยแห้งๆหน่อยนะครับรากก็เลยออกมา
แบบ
ไม่ค่อย
อืม
สมบูรณ์เท่าไหร่แต่ถึงยังไงนะครับสรุปแล้วก็คือรากมันออกนะครับ
อืม ได้นะ
โอ้โหดีใจเลยนะครับ
<laughs>
เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะครับ เขาว่า10ปากว่ายังไม่เท่า1ตาเห็น10ตาเห็นยังไม่เท่า1มือทำนะครับ วันนี้ก็ได้ลงมือทำแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่เราสามารถ
อืม
จับต้องได้นะครับ ก็ถือว่าดีใจเลยนะครับเพื่อนๆที่ยังไม่มีกิ่งตอนนะครับ รีบตอนกิ่งเลยนะครับเราจะได้มีมะเฟืองมาทำ bonsai ด้วยกันนะครับ สำหรับลำต้นที่เพื่อนได้ทำการตอนมานะครับ ก็จะมี3ลำนะครับหรือว่า3ลำหรือว่า3กิ่งก็ได้นะครับ3กิ่ง กิ่งนี้เอาไหมไปลัง จะเอากิ่งไหนเนี่ย
หิวนั่นแหละก่อน นะ
เดี๋ยวในเรื่องของรูปทรงก็เดี๋ยวค่อยไปคิดกันทีหลังนะครับ
เออ
แต่ว่าตอนนี้ก็มี2ฝั่งแล้วนะครับซ้ายขวานะครับ
อืม อืม
ที่ยังไงมัน ออกรากมาก็ดีใจแล้วนะครับ เพราะว่าต้นนี้ก็
พอครั้งแรกอ่ะครั้งแรก
<laughs> ข้างในเพราะว่าต้นนี้ก็ มีลูกออกมาแล้วนะครับ คิดว่า ถ้าไปปลูกในกระถาง ก็คิดว่าคงไม่นานก็จะมีดอกแล้วก็จะมีผลมา ให้เราได้เห็นนะครับ ครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็จะทำการ ตัด ลำต้นนะครับที่ได้ทำการคว้านไว้นะครับ ก็มีอยู่2ลำครับผม
นี่นะ
เราไปเริ่มกันเลยนะครับ
นี่นะ
ได้เลยตรงนั้น ครับผมตอนนี้ก็หลุดออกมาแล้วนะครับหนึ่งลำนะครับ ก็เหลืออีก1ลำนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ เป็น3ลำแล้วนะครับ ก็หมดพอดีนะครับ ก็จะได้ทำการทดลองกันสักทีนะครับ ว่ามันจะรอดไหมนะครับ เพื่อเป็นการง่ายนะครับในการที่จะทำ กิ่งต่อไปนะครับในอนาคต ก็จะได้ไม่ต้อง ตอนกิ่งใส่ดินนะครับ เป็นการ ตอนอากาศกันไปนะครับมันจะ ง่ายดีนะครับ ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิก ไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ